สวัสดีค่ะ ยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยแลนด์นะคะ วันนี้ก็จะมาเดินช็อปนะคะ เดินช็อปซื้อ ของ ซื้อของไปไว้ทำ กิน ตอนนี้ยายก็ซื้อผลไม้ ซื้อผลไม้นะคะช็อปข้างบ้านค่ะ ซื้อผลไม้ พอเดี๋ยวเขาก็จะปิดคริสต์มาส ยายก็เลย เดินมาซื้อไว้ก่อนนะคะ ยายก็เดินมาซื้อไว้ก่อน ถือกล้องมาในนี้ก็อายฝรั่งเหมือนกันนะ ยายต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเขาเปิดเพลงในช็อปเขาก็ชอบเปิดเพลง ปิดเสียงพากย์เอานะคะ ทุกท่านคะ พาชมนะคะอันนี้ก็กล้วยค่ะ นี่ก็ผลไม้นะคะ ผลไม้หลายๆอย่างเราก็จะเดินเข้าไปนะคะ ในตัวเนี้ย ตัวนี้มีแต่ผลไม้ค่ะ ผลไม้นะคะ ยายจะไปเอาไก่ เอาไก่อยู่ตัวนู้น ไก่อยู่โซนนู้นนะคะ เอาไก่กินวันนี้ ของพวกนี้เขาก็ เริ่มกิน อาหารสำหรับโยลินเนาะสำหรับคริสต์มาส อันนี้ยายเอาไป ต้มกินวันนี้ ต้มกินวันนี้ค่ะ พี่น้องจ้า เอาไปสักสองตัว ไปสักสองตัว เห็นแฟน บอกว่าลูกชายจะออกมาจากโรงพยาบาล ก็จะมาพักอยู่ด้วย ยายก็เลยออกมาซื้อ นะคะ ก็ จะซื้อ แบบสำเร็จคือ Ostekaka เนาะ Ostekoke ภาษาไทยเราเรียกอะไรนะ จำไม่ได้เลยเนี่ย ยายจะ เนี่ย จะให้ดูตรงนี้ Ostekaka Kaka ก็คือเค้ก ก็ทำมาจากไอ มาหาสองรอบแล้วยังหาไม่เจอค่ะพี่น้องจ้า แถวนี้มีแต่เนยนะเนี่ย แต่เนย เนยเนยเนย เขาบอกชื่อมาเนี่ย ยายก็ไม่ค่อยคุ้นถ้าไม่ ค่อยคุ้นถ้าเขากินบ่อยๆยายก็จะจำได้นะ โทรถามตาให้คุยกับ พนักงานขาย พนักงานขายเขาจะรู้ ดูแล้วก็ดูอีก หาไม่เจอหรอกยายสุภาเอ้ย หาไม่เจอ หาไม่เจอหาไม่เจอวนไปวนมาอยู่แต่แถวนี้แหละ วกไปก็วนมานะคะ วกไปก็วนมา ไปทางนี้ดีกว่า แถวนี้มีแต่เนื้อนะคะ เนื้อแกะที่เขา ทั้งเนื้อแกะเนื้อหมูที่เขาไว้กินยูลิน ได้กินคริสต์มาส อยากจะไปเอาโค้ก สัก2 ขวด เอาไก่ไปต้มโค้ก ไก่ไปต้มโค้กนะคะทุกท่านค่ะ โค้กจะอยู่ด้านนี้นะคะ เครื่องดื่มอยู่ด้านนี้ ตัวซอยนี่มีแต่ เครื่องดื่มทั้งนั้นเลยอันนี้โค้ก โค้กอยู่นี่เป๊ปซี่อยู่นั่น โค้กอีก2 ขวด ไปต้มโค้กดิไก่ ต้มโค้ก ยายก็ไม่ได้กินนานเลยนะไก่ต้มโค้ก ไก่ต้มโค้กยายก็ไม่ได้กินนานแล้ว เดี๋ยวยายจะลองต้ม โค้กแล้วก็มาอบอีกทีหนึ่งเนาะ อบอีกทีหนึ่ง ทำอาหารแปลกๆให้ฝรั่งกิน <laughs> ฝรั่งชอบกินแต่ไก่อบ หากระดาษ หาเทียน หาเทียนนะคะ หาเทียนทุกท่านค่ะ โซนนี้มีแต่เทียน เทียนนะคะ เนี่ย ยายถือไปถือมาก็ได้อยู่นะ 9 นาที เออ พอจะได้คลิปลงหน่อย ฝนตกนะวันเนี้ย ฝนตกจ้ะ ฝนตกจ้า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ยาย สุพา ไอซ์แลนด์ไทยค่ะ บ๊ายบาย